อ่าสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ patch ของ Hundred soul นะครับวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปดนะครับก็วันนี้นะฮะผมมาเอ้ยอะไรวะวันนี้นะครับก็คือมีอัปเดตหลักๆก็มีแค่อีเวนต์นะครับกับเรื่อง Karma นะครับ อีเวนต์ก็จะเป็นอีเวนต์ที่งงๆนิดนึงนะครับนะมันเหมือนที่เราจะต้องไปตีนะครับนะไปตีแคมเปญเพื่อมาแลกของนะครับของพวกนี้ ก็แลกได้แค่ ครั้งเดียวนะครับไอ้พวกของข้างบนเนี่ยนะครับแต่ว่าของล่างๆเนี่ยมันจะแลกได้ทุกวันไม่ใช่ทุกวันก็แล้วแต่ว่าเราจะตี ตีแบบว่าตีบ่อยตีน้อยแค่ไหนนะครับก็คือเราต้องไปที่นี่ตรงนี้นะ ขอกดบูตก่อนได้ปะ ช่วงนี้ไม่ได้ regen เลยเครียดชิบโคตรเครียดเลยหลายหลายวันแล้วเนี่ยเพิ่งได้มาอันเดียวนะครับมันจะมีอีเวนต์ตรงนี้กดขึ้นมานะครับก็มันจะมีระดับปกติยากนรกนะครับได้หมดเรียกเล่นอะไรก็ได้ก็ตีไปลักษณะมันจะคล้ายด่านเก้านะครับ map เก้ามันก็จะมีแบบคำถามให้แยกไปซ้ายไปขวานะครับซึ่ง มีคนทำ อะไรนะมีทำโพยไว้แล้วนะครับนะ ท่านก๊อฟทำโพยไว้แล้วในกลุ่ม Hundred soul กลุ่มคนไทยนะครับซึ่งผมว่าคนที่ดู YouTube ผมก็ก็น่าจะมาจากกลุ่มนี้แหละนะครับ นะ อันนี้นะครับนะก็คือ เนี่ย นะครับมันก็จะถ้าตกแบบไปเส้นหนึ่งก็จะได้เค้ก นะครับสีขาวเฉียงๆอันที่สองก็จะเค้กเป็นก้อนสีอันสามก็จะเป็นดำๆเฉียงๆ สี่ก็จะแบบเหมือน coffee coffee หน่อยนะครับคือเอาง่ายๆว่าเค้กมันมีห้าห้าแบบอะนะครับ นะครับ แล้วคุณก็มาให้ เอ็น พี ซี ตามนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นะก็ดูเทียบกันนะครับนะ ก็มาดูเทียบกันว่าเค้กหนึ่งใช่ป่ะสมมติเค้กหนึ่งวงสีเหลืองใช่ป่ะ ก็ให้เทพธิดาเนี่ยเทพธิดาพยากรณ์เนี่ยที่แบบ <laughs> ที่ที่เจอหน้าเกมอะนะครับอ่าอันที่สองก็ไล่ตามนี้ครับนะแล้วก็มาแลกแล้วเราก็จะได้ของไปแลกนะครับ ในเอ่อในอีเวนต์อีกทีหนึ่ง นะครับคือสรุปก็คือไปตีนะครับแล้วก็ตอบคำถามแบบนั่นมันก็จะไปตกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทุกรอบนะครับพอจบด่านมันก็จะได้ ได้เค้กมาหนึ่งชิ้นนะครับก็แลกกับพวกนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ขอบคุณท่านก๊อฟด้วยนะครับที่ทำโพยไว้ให้เรานะฮะ ลดความประสาทแดกไว้ได้เยอะนะครับงงมากงงจัด <laughs> มาดูได้นี่นะครับกลุ่ม Hundred soul กลุ่มคนไทยนะครับใครยังไม่เข้าก็มาเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ มาขอจอยได้นะจ๊ะ อ่าพอเราได้ใช่ไหมฮะ พอมันแลกเสร็จปุ๊บของพอได้เค้กมันจะ เดี๋ยวนะงงงงงงจอตัวเองแป๊บนึง พอได้เค้กเสร็จแล้วนะครับนะมันก็จะมาอยู่ในช่องกดใช้นะครับของผมอ่ะอยู่นี่แหละนะครับแล้วเราก็แลกไปถ้าแลกผิดมันจะได้เศษเศษเค้กที่มันแบบว่าเป็นเศษเค้กที่มันแบบเศษเค้กเน่าอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับ ซึ่งคุณคนจะต้องแลกผิดหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ามันมี มันมีอันไหน เนี่ยได้รับเศษเหลือทิ้งหนึ่งครั้งนะครับมันได้มันจะมีกล่องอันนี้ครับ ได้วัสดุ แร่ทุกอันอย่างละห้าร้อยนะครับแล้วมันจะได้ complete นี่ด้วยนะครับ นะมันก็จะทำไมมันมีวันเดียววะ <laughs> ทำไมมันมีวันเดียวมันน้อยจังวะหรือกิจกรรมรอบที่แล้วมันเยอะงี้เหรอเขาเลยแจกวันเดียวเออคงกิจกรรมคงเยอะแล้วครับผมว่ากิจกรรมคงเยอะอีกทีตอนใกล้ๆ Guild War มาครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละช่วงนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มนะครับ นะ ได้ของมาก็ก็ไปแลกตรงต้องไปแลกนะครับแล้วก็มามา achieve ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าได้ปากกาคนต้องรู้ลาหนึ่งครั้งใช่ไหม มันก็คือเอาเค้กไปแลกแล้วได้อย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหม นะก็ไปเค้กไปแลก เอ บี ซี นะครับตามตามหนึ่งสองสามสี่ห้านั่นนะแล้วก็มาแลกตรงนี้แต่ถ้าได้ขนนกหนึ่งอันแล้วนะครับไอ้ตรง quest มันก็จะติดไปด้วย ก็แจกเยอะอยู่นะโนวาห้าร้อยก็เออก็ทำไปเล่นไปนะ ได้อยู่นะห้าร้อยนี่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าคุณเอาไปเอาไปอัพตัวโหดๆก็จะแบบ แม่งหายไวกว่าตาเมเทโอสองร้อยก็เยอะอยู่นะครับ จริงๆมันเยอะนะครับแต่ว่าถ้าคุณไปอัพขั้นสูงๆแม่งเหนื่อยนะครับส่วนนี้มันอัพได้ทุกวันนะครับก็อันนี้ลองดูแล้วกันอาจจะต้องลองดูก่อนว่ามันคุ้มไหมอ่ะ เพราะว่ามันสุ่มนะครับพวกนี้มันสุ่มนะครับ คืออย่างเงี้ยเราได้ตัว boost ใช่ป่ะตัว boost อะ ตัว boost อะครับ เท่ากับสองร้อยเพชรนะครับ เท่ากับสองร้อยเพชรนะเวลาเวลาแบบอัพขั้นเหมืองสูงๆอะตัว boost หนึ่งอันมันคือสองร้อยเพชรนะเว้ยถ้าได้ตั๋วก็ดีแต่ผมไม่รู้ว่า rate มันได้เท่าไหร่แต่บางทีก็ได้แบบประหลอดแบบยี่สิบ <laughs> ได้มายี่สิบเพื่อ นะครับเอามาเพื่อนะครับ อันนี้ได้อะไรวะ อันนี้เต็มเลยอ่ะ อันนี้แท่งเงินใช่ไหม อันนี้อะไรวะ เนี่ยครับอ๋อเออเนี่ยอันนี้เห็นเพื่อนในกิวบอกว่า ดีนะครับเนื้อแดดเดียวก็คือเนื้อลดหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวโนวาสโนสโตนแล้วแต่ว่าขาดอะไรแล้วกันนะครับเนาะ ไปฟาร์มด่านนี้ก็จะได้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 เงินด้วยนะครับ แต่ว่ามันมันน่าจะได้ไม่เยอะถ้าแบบเก้าแล้วมันไม่ได้ไอตัว ตัววัสดุไปอัพอุปกรณ์ ที แปด ด้วยมันก็ได้เงินนะ ตีเฮลตียากตีปกติเหมือนกันหมดนะครับไม่ต่างกันตีอะไรก็ได้ แค่เงินมันจะต่างกันนั่นเองนะครับเนาะก็กิจกรรมง่ายๆนะครับ ทำมาเดียวก็จบแล้วยกเว้นคนแบบอยากจะฟาร์มอื่นนะครับเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันใคร ใครไปแลกไหนได้ดีก็มาแชร์กันนะครับแล้วก็ เรื่องคาม่าใช่ไหม คาม่าเนี่ย ฟาร์มมันหูตูบเหมือนกันนะครับก็คือ มันจะเลื่อนเป็นระดับ S ได้แล้วนะครับก็ตอนทุกคนเนี่ยถ้าอัพตันแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น A ใช่ไหม มันจะเป็น A ใช่ไหม นะครับซึ่งพอมันเป็น S เนี่ยมันอัพขึ้นได้เยอะนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าว่าแม่งขั้นถ้า A แล้ว N ชั้นห้ามันเท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ยครับ คือถ้าเป็น อาร์ เอ็น สมมติ Enchant บวกอีก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสมมติว่าจาก A จากจาก เอ็น ห้า เอ เป็น เอ็น หก เนี่ยบวกอีก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลด damage อีก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้า เห็นปะถ้าเป็น S นะครับ แม่งบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับคือแม่งเยอะมากนะครับ คือเอาเป็นว่าระดับ S อะคือยังไงก็ต้องอัพให้ถึงทุกคนนะ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เราใช้บ่อยนะครับ นะครับคือต้องอัพอะฟาร์มยับเลยครับนะต้องฟาร์มยับเลยก็ นะครับ ใช้ potion อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ potion ไม่พอหรอกเพราะมันมันใช้ อี พี เยอะมากครับส่วนใหญ่เราต้องไปฟาร์ม map แบบต้องไปฟาร์ม map ปกติผสมด้วยแล้วก็ไปฟาร์ม map ที่ได้พวกเศษ karma มาด้วยครับ นะครับส่วนใหญ่ผมจะขาดกลางนะครับขาดคาร์มาคาร์มาเนียมกลาง นะครับ คาร์มาเนียมใหญ่ไม่ค่อยขาดนะครับแล้วก็จะแร่พวกนี้ก็แร่ตามตัวศัตรูพวกนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับพวกนี้แต่ก่อนฮาร์ปี้นี่โหเร็วมากโอ้แม่งอย่างจังไรแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเก่งแล้วมันปรับมัน nerf ลงไปเยอะแล้วครับแต่ก่อนแม่งปวดประสาทมากคนคงด่าตลอดอ่ะ มึงจะเก่งไปในฮาร์ปี้มึงเนี่ยฮาร์ปี้ทุกชนิดในเกมนะเหี้ยหมดทุกตัวจริงจังไรหมดทุกตัวจริงแบบประสาทแบบประสาทจะแดกอะนะครับ ทุกโหมดถ้าเจอฮาร์ปี้นะโอ้โหแม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับงั้นอันนี้นะครับเป็นเป็นการอัปเดตที่ เปลี่ยน stat เยอะเหมือนกันนะครับก็ให้ทำมาที่เราใช้ก่อนนะครับถ้าเป็นผมนะผมแนะนำนะครับที่คุณ ถ้าครอบคลุมทุกอุปกรณ์พูดถึงไล่ทุกอุปกรณ์นะครับ อ่ะอีเกาะนี่แต่เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้แต่ผมว่าเกาะเนี้ยได้ใช้อยู่นะได้ใช้อยู่ เกาะนี้ก็คือทำให้เราต้านทาน skill สมมติว่าเราใส่เกาะล้มใช่ไหมแล้วปกติสมมติโดนโดนโดนสถานะล้มสมมติมันขึ้นมาครึ่งหลอดเงี้ย มันก็จะเหลือแค่หนึ่งส่วนสี่หลอดอะไรประมาณนี้ครับ ดีอยู่ ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้ใช้บุกได้ดีอยู่นะครับ เพอเพอดีเพอเพอเวลาไปเจอเคียวในบางตัวนะไปเจอเคียวไปเจอในกิวไปตีกับคนที่แบบใช้เคียวนะฮะ เคียวสายฟ้าเนี่ย เพอเพอไอ้นี่อาจจะดีกว่าเข่าล้มก็ได้นะครับเพราะแม่งไม่เพราะว่าโดนจิกแล้วมันไม่ติดล้มถ้าโดนจิกแล้วติดล้มแล้วแม่งลุกไม่ทันนะไม่ถึงพื้นแล้วโดนฟันต่อนะเดี้ยงนะครับตายห่าเลยนะคือตายกลางอากาศนะครับ ถ้าจะล้มหลบใช้คาม่าเข่าสลับล้มหลบอ่ะมันต้องอยู่ตรงพื้นนะครับแต่ถ้าโดนเล่นตั้งแต่กลางอากาศก็เรียบร้อยนะครับเกมนะครับดังนั้นอีกโกเอเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มากกว่าในบางครั้งอันนี้อาจจะต้องอัพไว้นะครับ ซึ่ง ผมลงอาคมไม่ไหวอ่ะไม่ไม่พออ่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วมงกุฎตัวนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยแบบ เครียดอ่ะช่างแม่งก่อนแล้วกัน มันเพิ่มเยอะอยู่ครับถ้าลงอาคมเยอะๆมันก็เพิ่มเยอะอยู่ครับในลด damage critical แม่งเพิ่มที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ไหนจะไหนจะ S อีกนะครับ อันนี้หนึ่งสองธงครับธงแรงสัตว์ผมบอกเลยว่าธงนี้แม่งเป็นเป็นอาวุธที่แรงมากอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะหนึ่ง boost พลังทั้งหมดเยอะสี่สิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ boost damage ทุกเอฟเฟกต์สถานะอีกแปลว่า ทุกอย่างอ่ะ จะธาตุจะจะ stun จะล้มมาหมดนะครับอีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้ามันเป็น S แล้วก็ เอ็น สาม นี่น่าจะแบบ เอาเรื่องอะนะครับต้านได้ต้านคีแต่ว่าคุณจะตัวบางนะลดทุก damage ลบลบสามสิบห้าถึงคุณโดน damage ลงขึ้นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าใช้แบบไปตี monster ตีบอสตีอะไรด่านนะผมใช้นะดีนะ นะครับแล้วก็มี skill เห็นไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ว่ามันมันน่ามันน่าจะผิดนะครับลดระยะเกราะแตกห้าวิ แล้วแม่งจะเหลืออะไรวะ เพราะว่ามันเกราะแตกก็ไม่ถึงห้าวิอยู่แล้วอะ เหรอวะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจแต่เพิ่มยอมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมว่าธงอะดีอ่ะก็ธงนะครับแล้วถ้าใครใช้ดาบไฟก็ตัวนี้นะครับ ตีคนส่วนใหญ่ก็ลอยแล้วนะแต่ว่าถ้าไปตี monster บางตัวมันไม่ลอยนะครับต้องใช้คามานากะมันจะทำให้ตัวที่ติดไฟเนี่ยนะครับแล้วถ้าเราไปตัวตีติดไฟเนี่ยจะทำให้ความแม่นยำในการลอยเนี่ยเพิ่มขึ้นยี่สิบนะครับ เยอะกว่าคาม่าใดๆบนโลกนี้ นะครับแล้วก็อ่ะใส่เลือดก็แน่นอนต้องมีกลิ่นของไวด็อกนะครับ เอ่อถุงมือผมไม่ชอบอะถุงมือหนักผมไม่ชอบอะอืมผ้าพันคอผมไม่ชอบ เข่าเนี่ยไอ้เข่าของวายุเนี่ยค่อยๆทำก็ได้นะครับเพราะว่าสาย stun เนี่ยยังไม่ค่อยเยอะยกเว้นคุณเจอทิกินะครับ แต่ทิกิก็มีล้มเข้าใจปะ <laughs> มันก็มีล้มกับมีแบบมี stun นะก็ต้องเลือกเอาว่าจะโดนอะไรนะครับ แต่อันนี้น่าจะมีมีประโยชน์อีกพักหนึ่งเลยเพราะว่ามันจะมีดาบดาบเฮลเบนดาบสองมือที่มันเป็น stun นะเข้ามาแต่ว่าอีกนานนะครับมันเข้าเซิร์ฟเกาหลีอยู่ นั้นอันเนี้ยก็ทำไว้ก็ได้ครับอย่างผมเห็นไหมอัพ เอ็น ห้า ไว้เพราะแม่งได้บ่อยก็เลยได้อัพเป็น เอ็น ห้า ไว้ แต่เราจะไม่เอาไปเศษมันไปแลกนะไม่เอาเศษข้ามาไปแลกอย่างอื่นนะครับแล้วก็อันนี้นะครับสายลอยผมใช้นี้นะครับผมไม่ใช้ไม่ใช่ขวานลอยนะใช้นี้ นะ สายล้มนะครับเผื่อไว้บางทีใช้ธงเซนจูเรียนแต่ว่าบางทีถ้าลงอีควินัสก็จะแบบมันก็ต้องแบบใช้คาม่าหลายอันก็อัพไว้นะครับ อ่ะระหว่างถุงมือกับหัวค้อนผมชอบหัวค้อนว่ะ ผมไม่ชอบ ถุงมือ มัน boost damage แตกอ่ะเราใช้เยอะนะครับ damage แตกใช้เยอะแล้วก็สนับเข่านี้แน่นอนของตาย ส่วนอันนี้ผมปงกับมันแล้ว แม่งเหมือนเกิดมาใช้กับขวานเดมิลูนอ่ะจริงๆ stun แล้วทำให้ล้มแบบแม่นขึ้นอย่างนี้หรอผมแบบ แม่งเลยยากอ่ะ เหรอวะหรือมันมีมันจะมีอุปกรณ์อื่นที่มันแบบ combo ได้มากกว่านี้ตอนเห็นตอนนี้คือมันคือเอาไว้ใช้กับขวานเดมิลูนนะครับ ซึ่ง ซึ่งแม่งแบบ ว้า แม่งแบบ ก็ไม่ค่อยมีคนอัพเยอะๆครับไม่ค่อยมีคนอัพเยอะหรอกอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือทำพอ stun แล้วจะทำให้ลอยแบบง่ายทำให้ลอยง่ายขึ้นนะครับซึ่งแบบ แม่งยากอะนะครับมันยากอะครับแล้วแบบเวลาใช้จริงอาจจะลำบากนะครับแล้วก็มีอันนี้แหละมีลูกแก้วไฟเดี๋ยวดูที่บวกอะไรเออแม่งเยอะเว้ย สามหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อืม ในบางอุปกรณ์ใช้อันนี้ก็ดีนะครับแล้วก็บวกกับเซตไฟ damage ไฟแรงนะครับตีแรงใช่ไหมเลยตีแรงมากนะครับถ้า boost damage ไฟขนาดใช้แบบ แบบดาบโง่ๆอ่ะดาบดาบบินสเลเยอร์ไฟไงครับถ้า boost damage ไฟทั้งอันนะ แม่งคือเป็นหมื่นเลยครับตีแรงมากนะครับตีธรรมดายังแรงนะครับแล้วก็บวกไอ้นี่ไปอันหนึ่ง โหดิวโหดิวนะครับนั้นคาม่าก็ประมาณนี้นะครับที่ที่แนะนำให้อัพ นะครับแต่ว่าไอ้คาม่าที่เป็นธรรมดาครับ ถ้าเหลือๆก็อัพอัพไปเถอะครับเพราะมันมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะมันแลกแลกแลกไปแลกตัวเศษคาม่ามาก็ไม่รู้จะไปอัพอะไรอยู่ดีก็งงๆนะครับก็ได้ใช้อยู่แค่เนี่ยถุงมืออันนี้ใช่ปะ แล้วก็ ลูกแก้วไฟแค่นั้นเองอันอื่นก็ไม่ได้ใช้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็อัปเดตสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ ของเสียตังค์นะครับ ก็เข้ามาแพ็กเกจก็ตามนี้นะฮะ ฟีเวอร์ต่อสู้นะครับ เอ่อถ้าถึง hot time แล้วขาดกุญแจขาดอะไรแบบนี้นะครับแล้วมีกำลังทรัพย์ก็ซื้อนี้นะครับแล้วก็ได้เหรียญโกด้าเอาไว้ซื้อของเวลารับด้วยนะครับจะได้อัพอุปกรณ์อัพคาม่าเร็วๆนะครับก็ดีครับคือของพวกนี้เวลามันมีแพ็กเกจแนะนำพวกนี้ครับผมพูดเลยว่าแพ็กเกจพวกนี้จะถูกกว่าแพ็กเกจปกติที่ขายประจำอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ถูกกว่าได้ ได้มงกุฎเท่ากันครับแต่ว่าของที่ได้มันจะเยอะกว่าแน่นอนในราคาเท่ากันล้านเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มแต่ถามว่าแพงไหมแพง อัปเกรดสัตว์เลี้ยงอันนี้ผมไม่แนะนำ ยกเว้นว่าขาดจริงๆแต่แต่เราแต่ผมว่าคุณควรไม่ไม่ควรขาดนะครับ คุณควรไปซื้อ คุณไม่ควรขาดสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ไปซื้ออีแปดสิบเก้าบาทซะ ไหนวะเนี่ยอีแปดสิบเก้าบาทเนี่ยสมาสมาชิก ฟักไข่อีลีทเนี่ย แล้วตั๋วมันก็จะได้แบบ ไหนวะ ไหนอะ ไหนวะ ตัวสัตว์เลี้ยงผมอยู่ไหนวะ ไหนวะไม่ช่างมันเถอะดูในนี้ก็ได้ เนี่ย คุณมีตั๋วเป็นร้อยได้จากอีอีอันนั้นแปดสิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งเดือน ได้วันละห้าก็วันละตัวสามสิบตัวครับต่อเดือน เนี่ยคุณไม่ควรขาดครับดังนั้น ใครที่แบบถ้าเพิ่งมาเล่นแล้วอยากได้สัตว์เลี้ยงจะไล่ตามไล่ตามแบบอัพแบบเพื่อได้ stat นะครับก็แนะนำซื้อแต่ว่า ผมว่าอีนี่เป็นอันที่ไม่น่าโดนที่สุดแล้วนะ ต่อไปก็แพ็กเกจฟีเวอร์สหายนะครับ คือแม่งเป็น random box เว้ยแล้วแม่ง ความจังไรคืออะไรปะ ทุกคนรู้ไหมว่าเซตอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ legend ของของ สหายกับไม่สหายเนี่ย แม่งต่างสหายระหว่างเซตกับไม่เซตมันต่างกันเยอะครับ คือถ้าคุณเปิดแล้วคุณดวงดีได้เซต แล้วคุณได้อุปกรณ์ที่คุณจะใช้ ปัญหามันจะอยู่ที่เซตไม่เซตกับสองคืออาวุธ เพราะอาวุธมีสามสายมีสาย support มีสายตีไกลกับสายตีใกล้ สาย support คือแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ผมไม่มีคำว่าเซตนะเว้ยซึ่ง e holy e heaven mist ที่ boost พลัง heal เนี่ยแม่งมีแบบเซตแต่ผมไม่เคยได้แล้วแม่งได้แบบไม่มีเซตมาสองอัน จังไรไหมจังไรนะครับ อ่ะ ของตีไกล <coughs> ของตีใกล้เดี๋ยวตีใกล้อยู่ไหนวะ ตีใกล้ของตีใกล้เห็นปะ งั้นนะแม่งปัญหามันจะอยู่ที่อาวุธเว้ยเฮ้ยปัญหาที่อยู่อาวุธไอตัวอุปกรณ์อื่นไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกปัญหาอื่นจะปัญหาของอุปกรณ์อื่นมีแค่เซตไม่เสร็จครับแต่เนี้ยไอตัวของอาวุธเนี่ยมันมีใกล้ไกล support เซตไม่เซตถ้าได้ผิดตัวมันนะมึงเอ้ย ร้องไห้เลยนะครับเข้าใจไหมฮะซึ่งแบบ เซตเนี่ยไม่หายากกว่าเยอะอ่ะแล้วทุกคนจะถามว่าเซตกับไม่เซตต่างกันยังไงหนึ่ง skill ต่างกันครับเดี๋ยวผมหาให้ อ่ะดูนะ Fatal Horn ซึ่ง อันเนี้ยอ่ะ ถ้าเป็นแบบเซตเปิดใช้งานเมื่อ skill เปิดใช้งานเมื่อกด skill ถูกใช้งานก็ skill ที่เรากดใช้อะ ลด damage ที่ได้รับจากศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมก็ดีในบางโหมด เช่น Companion War นะครับอันเนี้ยตัวเซตมัน skill ของเซตอะไม่ได้ดีเท่าไม่เซต Fatal Horn แบบไม่เซ็ตคือ boost damage ทั้งหมดแก่เป้าหมายที่โดน skill ลับ ถ้า skill ลับไม่ active ปุ๊บไอตัวนั้นโดนเป้าหมายโดน damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ดีมาก แต่มันไม่เป็นเซต อ่ะดังนั้น skill เนี่ยระหว่างเซตไม่เซตเนี่ยบางที skill ของไม่เซตก็ดีกว่า skill ของเซตก็ดีกว่า แต่ มาดูดิ อ่าอันนี้น่าจะเซตสองใช่ไหมดูทุกคนดู ลด damage ทุกเอฟเฟกต์สถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณมีเซต Berserker สองชิ้นมันจะมีชื่อเซตอยู่ครับ Berserker เห็นไหมเห็น Berserker ป่ะ แต่ไอเซตนี้มันไม่ใช่อ้าวใช่นี่หว่าไอ้เหี้ยอ๋อใช่เหมือนกันอันนี้ Berserker เหมือนกันโทษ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 ดังนั้นเห็นไหมมันสองเซตก็คือได้ได้ทั้งสองอันนะครับลด damage ทุกเอฟเฟกต์สถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเทพเจ้าใน Companion War นะครับสุดๆวาไลแม่งถึงอึดสัสๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ลดระยะเวลาเอฟเฟกต์สถานะทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สมมติติดไฟติด stun ติดเลือดติดอะไรเงี้ยลด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โหดไหมโหดนะครับ แล้วคุณดูถ้าได้เซตสี่เนี่ยครับ boost สตาดู damage เอฟเฟกต์สถานะสี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยคือแบบ กระจุยอ่ะ กระจุยนะครับบอกเลยว่าสหายที่แม่งโหดๆอ่ะถ้าแม่งมีเซตสี่นะครับคือนรกมากแต่ผมบอกเลยว่าเหี้ยแม่งหายากมากจริงๆทุกคนมันดวงจริงคือการได้อาวุธไออุปกรณ์เจนของสหายเนี่ยไม่ยาก คุณลง Companion War บ่อยๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ให้พยายามเอา คือถ้าจะทำถ้าทำเป็นเจนนะครับแค่เอา rare นะครับ S อะครับ เอาเหมือนกันนะเช่นอาวุธเหมือนกันสร้อยเหมือนกันแหวนเหมือนกันเข็มขัดเหมือนกันมารวมกันมันจะได้ มันจะได้เป็นอาวุธเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ได้เป็นอะไรไม่รู้นะแต่ประเด็นคือคุณจะต้องมีอีแร่นี่เอาชิบหายไม่มีด้วย อ่ามีมี ต้องมีแร่นี่ครับใช้สิบอัน ซึ่งแร่เนี่ยได้จากการย่อยระดับแร่เท่านั้นงงไหม ก็คือคุณต้องย่อยพวกนี้มันถึงจะได้เอาชิบหายกดผิด ต้องต้องย่อยต้องดิสต้อง disintegrate ครับย่อยแบบนี้ต้องย่อยระดับ rare ถึงจะได้ระดับ legend ก็ไม่ได้นะจ๊ะไปได้แร่อย่างอื่นแทนก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ถ้าย่อยพวกนี้นะครับธรรมดามันจะไม่ได้มันจะได้แบบเอาไว้รวมของที่เป็นเป็น normal กับ normal แทน นะครับเพราะนั้น เราอาจจะต้องอ่ารวมบางส่วนจากเลเวลธรรมดาให้เป็น rare แล้วก็ค่อยไปย่อยนะครับ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการได้พวกนี้คือ Companion War ครับ สบายตัวฟรีเยอะมากอาทิตย์หนึ่งแม่งลงได้หกรอบ maximum อ่ะแล้วถ้าคุณตีชนะหมดสิบสองรอบนะคุณได้เพชรคืนด้วยนะครับเพชรคืนรอบละสี่ร้อยมั้ง มัน Companion War คือใช้แจสามแล้วก็ใช้เพชรอีกสามสามนั่นน่าจะประมาณสี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยมั้ง ใช้สี่ร้อยเพชรหกร้อยหกร้อยเพชรแล้วก็แปดร้อยซึ่งใช้เยอะแต่มันได้คืน นะครับถ้าคุณตีครบสิบสองตัวชนะครบสิบสองรอบนะครับ ถ้ามีวาไลตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็มีตัวแท่งตัวหนึ่งเอา work นะครับ นั้นทุกคนสำคัญนะอ่ะยังดูคุณดูเทโอผมตอนนี้เทโอผมมามากันแทน มามากันแทนไอ้นั่นแล้วนะไอ้อะไรอะ ลาเวน คุณเห็นไหมดูบรรทัดสุดท้ายนะครับลด damage ทุกเอฟเฟกต์สถานะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมทำอะไรดู ยอมเสียเพชรถอดให้ดูนะ เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ จ้ะ <laughs> เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่มีเซ็ตกับไม่เซ็ตครับแค่นั้นเลย นั่นแหละท่านผู้ชมดังนั้น อีเซตนั้นอีเซตเนี้ยนะ คุณต้องดวงดีจริงๆครับคุณ แล้วแม่งเป็น random นี่เข้าใจป่ะ หาไม่เจอแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันเป็น random อะครับถามว่ามันได้เซตแล้วดีมันดีแน่นอนนะโอ้โหบริการอะไรยังไงก็ดีแน่นอนโดยเฉพาะได้ตรงสายได้ตรงตัวสหายเราครับแล้วมันก็ได้แบบ เซพวกนี้ไปอัพอีเทอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าผมจะซื้อไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งกันเดี๋ยวดูว่าเดือนนี้ได้เงินเยอะไหม <laughs> เพราะแม่งแพง นะครับอ่ะ ตัวนี้แพ็กเกจ Nova Stone นะครับ มัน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 ได้มันได้ทั้ง Meteor แล้วก็ได้นี้นะครับซึ่งคุ้มแน่นอนถ้าใครจะอัพ Meteor กับ Nova นะครับอันนี้คุ้มแน่นอนนะครับแต่ผมจะโชว์ให้คุณดูว่าถ้าคุณได้ Meteor แล้วไปอัพอะไรที่มันแบบโหดๆนะครับอัพที่มันแบบขั้นสูงๆนะครับแม่งแบบหัวเสียหัวร้อนมากแล้วที่ดีคือแม่งได้กุญแจไปอีกห้าอีก ห้าพัน ดอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูได้เงินอีกหนึ่งล้านนะครับไม่มีนะครับปกติแพ็คอย่างนี้ไม่มีผมซื้อเลย แล้วกดให้ดูเพราะว่าผมจะอัพอยู่แล้วนะครับ Meteor จะมาอัพตัวเองนะครับส่วน Nova ผมจะไปอัพ Lady Terra นะครับ จะไปกับเจเขาให้สุดนะครับเพราะว่าเจเขาเป็นตัวทำ damage ในหลายโหมดของผมนะครับ ถ้านางเก่งเราเราจะสบายนะครับอ่ะซื้อไป สังเวยไป เดี๋ยวคุณดูนะ หนึ่งพันนะ <laughs> เห็นหนึ่งพันเดี๋ยวดูนะ แม่งเอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ติดสามอันรวด คุณดูนะอันนั้นคือหลอกไว้มันหลอกเราอยู่ มันหลอกเราอยู่ทุกคน อัพต่อทะลุ เนี่ยชีวิตจริงแม่งเป็นแบบเนี้ย ทุกคนดูเดี๋ยแม่งแบบ ผมถึงบอกว่าโนวาเนี่ยถ้าแม่งแบบ ถ้าแม่งแบบว่าใจเราไม่รักจริงนะครับแล้วแบบ โอ้โหแบบ คุณไปอัพตัวอย่างตัวที่มันใช้บ่อยๆแล้วให้มันได้ขั้นสักสามสักสี่ดีกว่าจริงๆไม่งั้นแม่งเปลือง ดูเดเทโอผมยังเป็นโล่งอยู่เลยอ่ะแล้วมาดูเมเทโอนะครับ คุณดูยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณมาดูว่าคุณจะได้ไหม กูเอาพลังชีวิตหรือตั้นคีดีวะ ผมเต็มกันหมดแล้วละเหลือไม่กี่เหลือเหลือแค่สามอย่างนะครับอ่ะกูอันนี้เราจะจบจบไป เห็นไหม แม่งแบบสี่ห้าร้อยแม่งแป๊บเดียวไปนะครับ ไม่เอา ผมต้องมีสองร้อยเท่านั้นถึงจะถึงจะอัพแบบนี้ครับเพราะว่าถ้ามีร้อยเดียวถ้ากดปุ๊บไปคือไปเลยเข้าใจไหมผมก็ต้องแบบมีสักสองร้อยไปใช้ เห็นไหมมันใช้ร้อยหนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหี้ยมากจริง บอกเลยเมโทโอโนวานี่เป็นอะไรที่แบบเป็นระบบที่แบบจังไรที่สุดนะครับแต่ว่ามันอยู่ตลอดไงอย่างเงี้ยพอผมจบผมจบมานานแล้วเรื่องโนวาเห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นแบบมาพักหนึ่งแล้วล่ะ ผมมันจบตั้งแต่หลายเดือนแล้วครับดังนั้นก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่เมเทโอที่มาตามเก็บอะไรแบบนี้ครับแต่แพ็คโนวานั้นถ้าใครจะอัพนะคุ้ม ผมบอกว่าแพ็คพิเศษพวกนี้นะครับ คุ้มอยู่แล้วแต่ว่าแพง อืมเลือกเอาแล้วกันนะครับเนาะได้กุญแจไปตั้งห้าร้อยได้เงินมาอีก คุ้มฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการ รีวิวอัปเดต patch วันนี้นะครับเนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับนะส่วนอีกการเดินก็ไปหาในฮันเดโซกลุ่มคนไทยนะครับท่านกรอบลงไปแล้วนะครับนะขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ